สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมาพบเก่งกี้แล้วแน่นอนค่ะ พามาชมรถสวยๆ นั่นเองสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen ค่ะ Wildtrak ตัวนี้เป็นขับ สอง นะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สีเลย สำหรับสีปกติค่ะ ก็จะมีตัวสีดำ สีบลอนด์สีเทานะคะ และสีพิเศษค่ะ ก็จะมีตัวสีส้ม สีเหลืองค่ะ และสีขาวมุกนั่นเอง ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นขับสองเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดใช่ไหมคะ แต่พิเศษกว่านั้นค่ะสำหรับวันนี้มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยรุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจเสริมได้นะคะ ราคาแพ็กเกจเสริมอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ได้ระบบช่วยการขับขี่ขั้นสูงนั่นเอง เพิ่มเติมเข้าไปเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ แต่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก่งกี้ด้วยนะคะ มาพบกับสุดหล่อวันนี้เลย กระจังหน้าค่ะ สไตล์ Next Gen นะคะ สัญลักษณ์ค่ะ เอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ก็เป็นสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ พร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ กระจังหน้าตรงนี้ค่ะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จากห้องเครื่องนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเขาเป็น แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C ค่ะ C Cam นะคะ เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนั่นเอง กันชนหน้าค่ะ เป็นสีเทากาไฟเช่นกัน ชายกันชนเขาเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็สำหรับตัวอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ ด้านล่างนะคะ เขาจะมีห่วงล่างให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้เป็นเออตัดหมอกเป็น แอล อี ดี จากโรงงานนะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปค่ะ คันนี้เพิ่มแพ็กเกจเสริมนั่นเอง เขาก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้ค่ะ พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัว Next Gen เขามี คิ้วล้อมาให้แบบนี้เลย คิ้วล้อของตัว Next Gen Ranger ค่ะ เขาจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ ขนาดค่ะ สาม นิ้ว เป็นแบบแนบแบบนี้เลย ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาต่อที่ล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อแม็กนะคะและยางค่ะ แม็กนะคะเขาจะเป็นสีเทากาไฟ จับคู่ค่ะกับยางกู๊ดเยียร์นั่นเอง ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เขาเป็นโช้ค monotube นั่นเองนะคะ แก้มข้างค่ะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่สไตล์ Next Gen ค่ะ กรอบตัวนี้เป็นสีเทากาไฟค่ะ และอะคริลิกคำว่าเทอร์โบตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง พร้อมกับครีบระบายความร้อนด้วยค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ดีไซน์ใหม่นะคะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ มองได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีไฟเลี้ยวค่ะ ตัวข้างกระจกให้ด้วย และตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รุ่นนี้เขามีตัวไฟส่องข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ ราวหลังคาสีเงิน มีมาจากโรงงานนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ สามารถรองรับ เอ่อ เวลารถหยุดนิ่งนะคะ ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลนั่นเอง เวลารถวิ่งก็สามารถรองรับได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โลค่ะ และคันนี้ลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นกันสาดแท้ของ Ford นะคะ สี่ชิ้นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกได้นะคะ เก่งติดเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate ให้นั่นเอง แล้วก็มือจับค่ะ มือจับตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ใหญ่ขึ้นกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ง่ายๆเลย เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ บันไดข้างก็ดีไซน์ใหม่ มีร่องระบายน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ชายบันไดค่ะ เป็นสีเงิน จุดเด่นของรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว sport bar สองชั้นแบบนี้ค่ะ sport bar ด้านบนเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ราวด้านข้างตัวนี้ค่ะ ก็เป็นสีเงินสามารถผูกรัดของได้นั่นเอง ต่อที่ไฟท้ายค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ ก็จะรับกันกับตัวไฟหน้านั่นเอง และฝาท้ายค่ะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ ย้ายตำแหน่งนะคะ ในส่วนของไฟเบรกค่ะ ดวงที่สาม จากด้านบนอยู่ตรงนู้นเนาะ เวลาบรรทุกของเยอะๆ หรือเวลาติด roll bar มันอาจจะบังได้นะคะ ตัว Next Gen ย้ายตำแหน่งไฟเบรกดวงที่สามมาอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ มือเปิดฝาท้าย แล้วก็รุ่นนี้เขามีโลโก้ขนาดใหญ่ค่ะของ Ford และพร้อมกล้องถอย ฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ค่ะ ปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝาท้ายทำให้ฝาท้ายดูมีมิติดูมีเส้นสายมากยิ่งขึ้นนะคะ กันชนท้ายค่ะ สีเทากาไฟนะคะ ตรงชายกันชนท้าย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดนั่นเอง ฝาท้ายค่ะ รุ่นนี้เขาเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ มีเอ่อเป็น Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ผ่อนแรง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ค่ะ สิบสอง โวลต์และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ขอโทษค่ะ เป็นปลั๊กไฟอ่าสามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้ ความกว้างของท้ายกระบะค่ะ มีความกว้างที่มากขึ้นกว่าเจนเดิมเนาะ ขยายฐานล้อ ห้าสิบ มิลลิเมตรนั่นเอง ทำให้บรรทุกของได้เยอะสามารถใส่ไม้พาเลทได้ มาต่อกันที่ห้องโดยสารภายในค่ะ มีแอร์หลังให้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ ยู เอส บี Type A และ Type C มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ภายในค่ะสไตล์ Wildtrak ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วตะเข็บด้ายก็จะเป็นสีส้มนั่นเอง ในส่วนของระบบที่เก่งบอกไปค่ะ ข้างต้นนะคะ เป็นแพ็กเกจเสริม ห้าหมื่น บาท ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวแพ็กเกจระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงนะคะ จะมีสัญญาณเตือนค่ะ ระยะจอดด้านหน้าค่ะ ระบบควบคุมความเร็ว รักษาระยะห่างนะคะ พร้อมระบบ Stop and Go ค่ะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดิน ระบบนะคะ ตัวนี้ก็เตือนการชนด้านหน้าให้ด้วย แล้วก็ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยค่ะ มีช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ แล้วก็มีระบบตรวจจับจุดบอดนะคะ และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอดค่ะ กล้องรอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังและระบบสุดท้ายค่ะ ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าครบครันจริงๆ พวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทาง แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลด้านหลัง แปด นิ้วนะคะ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็เอ่อเป็น Sync โฟร์ เอ ค่ะ มีโทรฉุกเฉินให้ด้วย หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุ มี Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ เป็นชาร์จแบบไร้สายนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ และสามารถปรับโหมดขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดเลย เบาะคู่หน้าค่ะ สำหรับรุ่นนี้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ได้ถึง แปด ทิศทางเลยค่ะ บอกเลยว่าครบครันจริงๆ ในส่วนของระบบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยค่ะ มีให้ทั้งหมด เจ็ด จุดเลย แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ กระจายแรงเบรกค่ะ อี บี ดี นะคะ แล้วก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ระบบนะคะ ในส่วนของป้องกันล้อหมุนฟรีก็มีให้ครบครันจริงๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ตัว Next Gen Ranger หรือ Next Gen Everest สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมสามารถส่งให้เก่งกี้ได้นะคะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัว Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ และทางเพจ Facebook Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนนะคะ สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ ช่องทางขึ้นไว้ให้แล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้เป็นกำลังใจทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย